ตั้งปณิธานว่า จะไม่โกรธง่ายเหมือนเมื่อวาน แต่พอตะวันเริ่มคล้อยเหนือยอดไม้ ก็มีเรื่องให้เขาหงุดหงิดจนได้ และทุกครั้งที่หัวใจร้อนถาขึ้นมา ศีลาก็ลืมคำที่ตั้งใจไว้จนหมดสิ้น เหลือเพียงสัญชาตญาณของการตอบโต้ ด้วยความเร็วและความแรง สัตว์หลายตัวในป่าพากันหลีกเลี่ยง เส้นทางที่ผ่านรังของศีลา ไม่ใช่เพราะเขาอันตรายที่สุดในป่า แต่เพราะนิสัยใจร้อนที่คาดเดาไม่ได้ วันหนึ่งกระรอกน้อยวิ่งผ่านหน้ารังอย่างรีบร้อน ทำให้ใบไม้ปลิวเข้าหน้าของศีลาเพียงเล็กน้อย ศีลาก็พุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว กระรอกร้องด้วยความตกใจและวิ่งหนีสุดแรง สัตว์ตัวอื่นที่อยู่แถวนั้นพากันถอยหลัง เพราะรู้ดีว่าถ้าอยู่ใกล้ศีลามากเกินไป อาจถูกเขากัดโดยไม่ตั้งใจ ความกลัวนี้ไม่ได้เกิดจากพิษงู แต่อยู่ที่อารมณ์ของงูน้อยที่มักลุกเป็นไฟโดยไม่รู้ตัว หลายครั้งที่ผู้ใหญ่ในหมู่สัตว์พยายามเตือนศีลา ไม่ว่าจะเป็นเต่าผู้มากประสบการณ์ หรือลิงเฒ่าผู้รู้จักสังเกตสภาพจิตใจของผู้อื่น พวกเขาบอกว่าศีลาควรระวังอารมณ์ และพิจารณา